Dinobox สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ Isuzu 360 นะครับ ตัวนี้ตั้งเสียงหอบไว้นะครับ เสียงหอบโหดๆเลยนะครับคันนี้ เสียงหอบเสียงที่หนึ่งนะครับ อันนี้ อยู่ที่โหมด AI นะครับ เดี๋ยวมาดูความไวของโหมด AI นะครับ อันนี้โหมด AI นะครับ สัมผัสคันเร่งมาเบาครับ รอบมา โหมด F ให้ผมตั้งให้ลูกค้าที่ 60 นะครับ เดี๋ยวมาดูความแรงของแต่ละเบอร์นะครับ เราจะกรอรอบไว้นะครับ ความแรงครับ อันนี้ระดับที่ 90 นะครับ สัมผัสคันเร่งมาเบาครับ โอเคครับผม รอบมาไวๆนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับโหมดปิดควันนะครับคราวนี้เราลูกค้า remap มานะครับ ควันดำนะครับแต่ดูควันดำเดิมนะครับ พี่เดี๋ยวรบกวนถ่ายผมหน่อยพี่แป๊บนึง เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันปิดควันนะครับ ปิดควันอยู่ที่1นะครับ นี่สบายนะครับ ใส่1พอครับพี่รบกวนใส่ครับพี่ ควันไม่มีนะครับเหยียบจนสุดแล้วนะครับ สบายเลยนะครับ อันนี้ remap มานะครับเดี๋ยวเซตให้ลูกค้าไว้ที่0ก่อนครับ โอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับโหมด H โหมดเดินหอบครับเสียงที่1นะครับฟังก์ชันต่อไปเป็นโหมด U เป็นโหมดรอบนะครับไฮไลท์ครับ สายบรรทุก การใช้งานก็คือแต่คันเร่งที่เรา เลือกรอบที่เราต้องการเลยครับหรือว่าความเร็วที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่ม off หนึ่งทีครับ จะเป็น U กระพริบนะครับ จะเป็นโหมดล็อกรอบ โอเคครับผมวิธีปลดล็อกก็คือกดปุ่ม off หนึ่งทีครับ หรือว่าสัมผัสขาคันเร่งก็ได้นะครับ โหมด L จะเป็นโหมดล็อกการขโมยนะครับ กดปุ่ม off สองทีครับ จะเป็น L กระพริบนะครับคันเร่งใช้งานไม่ได้ ปลดล็อกก็ปุ่ม off สองทีครับผม จะเด้งมาที่หน้า F นะครับ ต่อไปเป็นโหมด Eco นะครับ โหมดนี้โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมด O เป็นโหมดกระเลื่อนเท่าไหร่นะครับ เข้าโหมดนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ แล้วก็จะกลับไปที่โหมด AI ต่อนะครับ โอเคครับผมติดตั้งกับ Isuzu 360 นะครับ Dinobox นะครับ ราคา 1,890 บาทครับรถเล็กรถใหญ่สามารถติดตั้งได้หมดนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ